สวัสดีค่ะ อยากสุขภาพดีต้องกินผักให้ครบห้าสีค่ะ แล้วอยากจะกินผัก แล้วปลอดสารเราจำเป็นจะต้องล้างผักให้สะอาดค่ะ วันนี้ เราจะใช้ น้ำยา NeatlyHome นะคะ ตัวนี้จะเป็นอเนกประสงค์นะคะ สามารถจะลดแรงตึงผิวทำให้สารเคมี ยาฆ่าแมลงต่างๆที่เกาะอยู่ตามผิวของผักเนี่ยค่ะ หลุดออกมา ยิ่งถ้าเกิดเป็นสตรอเบอรี่จะเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ จะออกมาเป็นฝุ่นๆ เป็นน้ำสีน้ำตาลเลยค่ะ เพราะจะมีสารเคมีเยอะมากนะคะ ผักกะหล่ำก็เป็นอีกผักตัวหนึ่งที่มีสารเคมีเยอะเหมือนกัน เขาจุ่มไปทั้งหัวเลยค่ะ อืม แล้วก็จะใช้ เครื่องทำน้ำแร่ที่สามารถทำน้ำด่างนะคะ ช่วยทำให้ลดความเป็นกรด ปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย แล้วก็เรามาล้างผักผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็วิธีใช้ค่ะ นี่จะมาให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้ ปรับขึ้นมาตรงนี้จะเป็น น้ำแร่ค่ะ แล้วก็เปิดน้ำแร่นะคะ แล้วเราก็ ล้างผักทีละใบ นะคะ ฉีกออกมาทีละใบเลยนะคะ แบบนี้เลย เพื่อความสะอาด ล้างทีละใบแบบนี้นะคะ แกะออกมา แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้ว เราก็ใช้ น้ำยา NeatlyHome ของคุณหมอ อันนี้ค่ะ หยดไปอันนี้กระหล่ำหัวหนึ่งสักประมาณ สามหยด แล้วก็แช่ไว้ แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำแร่อีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะได้ผักที่สะอาดปลอดภัยนะคะ เพราะว่า วันหนึ่งอ่ะ เวลาเราคนหันมากินผักเยอะ นอกจากจะได้ประโยชน์แล้วยังได้สารเคมีไปด้วย ยกเว้นเราปลูกผักเองค่ะ เดี๋ยวนี้ผักออร์แกนิกข้างนอกก็ ไม่มั่นใจว่ามันจะออร์แกนิกจริงหรือเปล่า เพราะว่าบางทีส่วนข้างๆ แปลงข้างๆ เขาไม่ได้ออร์แกนิก หรือว่า เขารับมาจากหลายแหล่ง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าน้ำเขาจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราจะต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ก็หยดน้ำยา NeatlyHome อันนี้จะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ หนึ่งขวดจะหนึ่งลิตร ผสมอัตราส่วน หนึ่งต่อห้า จะได้ขวดนี้ นะคะหนึ่งต่อห้า <coughs> แล้วก็หยดลงไป นะคะแช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบนาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำ แนะนำว่าเวลาเราล้างผักค่ะ เราไม่ควรใช้น้ำประปา เพราะน้ำประปามีคลอรีน เมื่อคลอรีนเรา <coughs> เราเอา <coughs> ผักไป ผัด มันก็เจอกับความร้อน คลอรีน <coughs> เมื่อเจอกับอุณหภูมิสูงจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งขึ้น ปรากฏว่า เรากินผักเพื่อสุขภาพดี หรือเราได้รับสารก่อมะเร็งเข้าไปเนี่ย นะคะ ฉะนั้นเราจำเป็นต้องล้างผักอย่างถูกวิธี แล้วก็สุขภาพดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย